การแก้ไขปัญหาความยากจน กขคจ เป็นโครงการที่รัฐบาลมอบหมายให้กับกรมพัฒนาชุมชนเป็นหน่วยงานการขับเคลื่อน โดยมีวัตถุประสงค์ในการสนับสนุนเงินทุนในหมู่บ้าน และมอบอำนาจหน้าที่ให้กับองค์กรประชาชนในหมู่บ้านในการบริหารจัดการเงินทุนให้หมุนเวียน และสร้างความยั่งยืนในชุมชน โดยเฉพาะหมู่บ้านที่มีรายได้เฉลี่ยต่ำกว่าเกณฑ์ความจำเป็นพื้นฐาน จปฐ ซึ่งจะได้รับการสนับสนุนเงินทุนระหว่าง ห้าพัน บาทถึง หนึ่ง บาทต่อครัวเรือน เป็นเงินทุนจำนวน สองแสนแปดหมื่น บาทต่อหมู่บ้านโดยไม่มีดอกเบี้ย โครงการนี้เริ่มต้นตั้งแต่ปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ถึงปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบ และมีการติดตามและตรวจสอบจากเจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชนเพื่อให้โครงการมีประสิทธิภาพและบรรลุเป้าหมายในการช่วยเหลือผู้ยากจน ซึ่งในพื้นที่อำเภอธารโตจังหวัดยะลา มี สิบหก หมู่บ้านที่มีปัญหาเกิดขึ้นจากการขาดความเชื่อมั่นใจในการชำระหนี้ของผู้ยืม เนื่องจากขาดหลักฐานที่ชัดเจนเกี่ยวกับการชำระหนี้ เช่น ยอดหนี้คงเหลือ กำหนดการชำระหนี้ และประวัติการชำระหนี้ ทำให้ผู้ยืมกังวลและกลัวความผิดพลาดในการชำระหนี้ ปัญหานี้จึงได้กระตุ้นให้มีการพัฒนานวัตกรรมสมุดประจำตัวสมาชิกโครงการแก้ไขปัญหาความยากจนขึ้น เพื่อเป็นเครื่องมือในการบันทึกข้อมูลเกี่ยวกับสถานะหนี้ของผู้ยืมให้ครบถ้วนและโปร่งใส โดยสมุดเล่มนี้จะใช้ควบคู่กับสมุดคุมลูกหนี้ของโครงการ ช่วยให้ผู้ยืมสามารถติดตามการชำระหนี้ได้อย่างชัดเจน ซึ่งจะช่วยลดความกังวลและข้อผิดพลาดในการชำระหนี้ อีกทั้งยังสามารถตรวจสอบได้ง่ายเพื่อป้องกันการทุจริตและการจัดการที่ไม่เป็นไปตามเงื่อนไขของโครงการ ดังนั้นสมุดสมาชิกนี้จึงเป็นเครื่องมือที่สำคัญในการสร้างความเชื่อมั่นใจให้กับผู้ยืมและรักษาความโปร่งใสในการจัดการเงินกู้ช่วยให้ดำเนินโครงการแก้ไขปัญหาความยากจนมีความมั่นคงและมีประสิทธิภาพมากขึ้น วิธีการสร้างนวัตกรรมสมุดประจำตัวสมาชิกโครงการแก้ไขปัญหาความยากจน กขคจ มีขั้นตอนดังนี้ ขั้นตอนที่หนึ่ง สำรวจปัญหาในหน่วยงาน จากการศึกษาข้อมูลพบว่าผู้กู้ยืมจากโครงการแก้ไขปัญหาความยากจนขาดความเชื่อมั่นใจในการชำระหนี้คืน เนื่องจากไม่มีหลักฐานที่ชัดเจนในการชำระหนี้ ขั้นตอนที่สอง ปรึกษาอาจารย์และพี่เลี้ยง จากการปรึกษากับอาจารย์ที่ปรึกษาและเจ้าหน้าที่พัฒนาการอำเภอธารโตพบว่าการขาดหลักฐานทำให้ผู้ยืมไม่มั่นใจในการชำระหนี้ จึงคิดค้นนวัตกรรมสมุดประจำตัวสมาชิกขึ้น ขั้นตอนที่สาม จากการศึกษาปัญหาการชำระหนี้ พบว่าการขาดข้อมูลการชำระหนี้ทำให้ผู้ยืมเกิดความกังวลและความผิดพลาดในการชำระหนี้ ดังนั้นการจัดทำสมุดประจำตัวสมาชิกโครงการแก้ไขปัญหาความยากจน กขคจ จะช่วยให้ผู้ยืมเห็นภาพรวมของหนี้ และประวัติการชำระหนี้อย่างชัดเจน ขั้นตอนที่ สี่ จากการออกแบบสมุดประจำตัวสมาชิกโครงการ จากการศึกษาข้อมูลต่างๆ จึงออกแบบสมุดประจำตัวสมาชิกโครงการแก้ไขปัญหาความยากจน กขคจ โดยมีข้อมูลสำคัญ เช่น จำนวนเงินยืม ยอดเงินคงเหลือ และประวัติการชำระเงิน ซึ่งจะช่วยให้ผู้ยืมสามารถติดตามสถานะหนี้ของตนเองได้ง่าย ขั้นตอนที่ ห้า นำเสนอโครงการทดลองใช้ หลังจากออกแบบสมุดประจำตัวสมาชิก จึงนำเสนอโครงการให้กับสมาชิกของโครงการแก้ไขปัญหาความยากจน กขคจ ได้ทดลองใช้ เพื่อรวบรวมความคิดเห็นและข้อเสนอแนะในการปรับปรุงคุณภาพและประสิทธิภาพของนวัตกรรม ขั้นตอนที่ หก การติดตามและประเมินผล หลังจากสมาชิกนำสมุดประจำตัวสมาชิก โครงการแก้ไขปัญหาความยากจน กขคจ จะมีการติดตามผลในการใช้งานเพื่อประเมินว่าการใช้สมุดช่วยเพิ่มความมั่นใจในการชำระหนี้และลดข้อผิดพลาดในการชำระหนี้ ดังนั้นสรุปได้ว่าการสร้างสมุดประจำตัวสมาชิกโครงการแก้ไขปัญหาความยากจน กขคจ เป็นนวัตกรรมที่สำคัญในการส่งเสริมความโปร่งใสในการชำระหนี้ ลดความกังวลของผู้ยืม และเพิ่มความมั่นใจให้กับการจัดการหนี้ได้อย่างมีระบบ ซึ่งจะช่วยป้องกันการทุจริตและผิดเวลาในการชำระหนี้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ